อ่าสวัสดีนะครับพบกับเราครับช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในซุ้มนะครับ วันนี้ก็จะพาเด็กนะครับ เด็กฝึกเด็ก
หึ
เด็กฝึกเด็ก
เอาเด็กฝึกเด็ก
เด็กก็นี่เด็กหนึ่งตัว
โอ้โหเอา
นั่นเด็กหนึ่งเชือก
เอามามามาทำอะไรนั่น จะเปิดตัวใช่ไหมโอ้ยบัวเนี่ย คลิปก่อนนี้ก็จะเสร็จงานแล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำ
ครับ
คลิปนี้กำลังจะเปิดตัวเยี่ยวก่อนเพิ่นว่า
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยววันนี้ก็จะเริ่มจากการมัดมีด มัดมีดก่อน
อ่า จากวิชาที่เคยร่ำเรียนมา
ครับต้องมีมีด มีตะขอ
อืม
ก่อนนะครับ ก่อนที่จะขี่ช้าง
เอามาสวัสดีรายงานตัวด้านนี้ครับ
สวัสดีครับ
ผมควาน
หมูแบน
เฮ้ยว่าไง
เด็กฝึกหัด
เด็กฝึกหัดนะครับอ้าว
อ่ะมามัดมีดเร็ว
เริ่มต้นนะครับ การจะเป็นควานช้างก็คือถอยถอยไปตรงนั้นอ่ะก็ต้องมี
มีด
วิชา มีมีดนะครับอืมนะอืมควานช้างก็ต้องมีอาวุธนะคะ ตามหลักสูตรของบรรพบุรุษที่พาเลี้ยงมา ต้องมีมีดมีตะขอเอออุ้ยท้องจะหายใจออกไหมน้องพี่น้องเออเออ
นี่ครับ
ๆต้องจุดสดเลย ดึงมาถึงถึงมันชนกันนี่เห็นไหมเนี่ยมันชนกันตรงนี้นี่ ดึงมาวะดึงมา มาชัดมือไปด้วยกลัวโบ
ไอ้
ยังไงต่อ
พัดอีกรอบหนึ่งฮะดูอะดูอะดูอะโอ้ยลูกศิษย์จันหงนะครับนี่ควานใหญ่ควานใหญ่
เออ ก็ต้องแบบนี้แหละ ไม่ได้ทำ
โอ้ใหม่ ๆ ก็ต้องแบบนี้ใช่ไหมครับ
เขาเรียกว่าโง่ไม่มีที่เปรียบ เอา
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโชว์สเต็ปนะครับ
เอาอะตะโขวะตัวหมุนตัวยู
เขา เออไหนไหนเอามา มีอะไรบ้างนะครับ มาตรงนี้
มีมีด
เออ มีมีดแล้ว
ตะขอ
ครับ
ตัวหมุนวะหมุนวะ
หมุนวะ ตัวหมุน
ตัวหมุนวะ
ตะมุน
หมุนวะ
หมุนยังไงตัวหมุน
หมุนวะตัวหมุนน่ะหมุนน่ะ
ตัวหมุนน่ะ ตัวหมุน
เอ
เออ โอ
อจำนี่แหละตัวหมุน
้ ยนี่ หมุนของแท้เลยน่ะ <laughs> เอาหมูงง
โอ
ตะมุนตะมุนตะมุน
้ นะ
ตัวหมุนนะครับ
เดี๋ยว เราไปลุยเลยครับ
อ่าลุยเลยครับ ตอนนี้นะสั่งช้างทำยังไงก่อนการการเข้าช้างไฟสน
ไป เข้าช้าง เอาเข้าไป เข้าไปตะขอเกาะหู
ไม่สั่งยังไง อืม
อ่าปลดโซ่
อ้าวกันนะ
ถอดรองเท้าด้วยเวลาเข้าช้าง
เออยิ่งถูกทางเลยเป็นคนไม่ใส่รองเท้าอยู่แล้ว
ไปเข้าไป อ่าเดี๋ยวมาดูครับว่าจะจะหมุนออกไหมตัวหมุนน่ะ
อ่า เอาวันนี้ วันนี้เราลุ้นกันนะครับ อ้าว
เมื่อกี้เมื่อวานใครหมุนคนนั้นก็ต้องหมุนออก
เหรอเมื่อวานเมื่อวานใครหมุนไว้
เขาแหละคนหมุน
เออเราดูครับ
ไม่ออกอ่ะ
เปลี่ยนทิศทางเนาะ
มันหมุนเข้า
หมุนเออหมุนออกมาทางนี้
หมุนมาหาตัวเองน่ะอ่ะหมุนเข้าหมุนออกมาทำมือแข็งแข็งๆ โอ้ดูจะเป็นไง
เอาละครับ ลุ้นนะครับลุ้นลุ้นลุ้นกัน
ทำมือแข็ง
เออ
โอ๊ยใส่เองถอดเองไม่ได้
ให้เองถอดเองไม่ได้ทุกครั้ง
ๆ จับตัวยูให้มันแน่นๆ
เออเอาวามันก็อยู่นิ่งนะเออเอา
หมุน
อื้อ
โอ้ย
เอาเอาเอาหน้ามาสิเออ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 ช่วยกันโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยถอดไม่ออก
ดู
เองก็ต้องหันนู่นไปนู่นบ้างอะเนาะเออ
นี่มันไม่มันยากเลยนี่ทีนี้เองไม่ได้มีแน่นอะไร
พอมีแรง
เยอะ
เดี๋ยวพอมีแรงไม่ใช่อางานอ่ะ ไม่ไม่หันตัวหมุนไปทางนู้นเนาะ
เอาลองดูสิ
อ่ะลองใหม่ลองใหม่
อันนี้คือไม่ได้หมุนแน่นนะฮะ
เออ ทำให้ดูเฉยๆทำให้ดูเฉยๆอ่าอันนี้หมุนคืนนะครับ
อ้าวนี่ นี่ นี่จับดีๆจับไม่ต้องจับนี่จับแบบนี้ก็ได
คลิปนี้ คลิป้นี้ EP นี้น่าจะอยู่กับการหมุนโซ่อย่างเดียวแล้วครับทุกท่าน
นี่
หันไปทางนู้นก็ได้ตัวเออ
โน่นน่ะ
เออ หันไปอย่างนั้นวะเนาะโอ้จะมาเอาหันมาทางนี้มันก็ไม่มีที่หมุนไปเนาะเอามือได้เลยนั่นแหมคือแล้วคือแล้วครับ
เออ เออ
คืออะไรครับอาจารย์
คือสิเป็นสิตาย เกาะไปทางนู้นเยอะก็วนทางนู้นมา
ไปไปไปล็อก
วนใส่ขาเลยเยอะ
ไปล็อกอันนั้นก่อน
เอาไม่ล็อกทางนู้นมามาทำไม
ไม่เป็นไร
จับ
ไปวะรอดไปวะ
จับวนใส่ขาวอ่ะ เอา
อ้าวอ้าว
ดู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 
โอ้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 
เอาคนล็อกคนน่ะมันลื่นเอง
โอ้ยขออภัยกับเสียงนะพี่น้อง
โอ้ย
เอาว่าบอกไม่ได้ทำอะไรเลยกำลังจะขยับขาตัวเองทรงตัวไม่อยู่
ไม่ไม่ไม่เอามามันบอก
เออไม่ใช่แม่ก็เห็นอยู่
นี่เวลานี้ก็วนมานี่นี่ ใส่มาขาแบบนี้
เออ ดูดู
นี่ ไปนี่ก็ถ้าอยู่ทางนี้ก็วนมานี่นี่ จะมาทำไม
อืม
เองก็อยู่ฝั่งนู้นนี่ก็วนมานี่
นี่
เอามาตึกกันเลย
นี่
ดูดูเขา
ต้องมาแสดง
แต่ว่า
แสดงความโง่ให้เขาเห็น โอ้ปัญชาขี้กาก
ทรงตัวเองก็ไม่อยู่
โอ้ไม่ทำอะไรนี่เอามาถามมามั่วไปเลย
เอ้ย มันไม่ใช
เอาไปปลดตัว่นู้นเอาตัวเองหมุนไว้น่ะ
เอาทีนี้ ทีนี้มาดูปลดอีกล็อกหนึ่งนะครับ
เอา
เมื่อกี้ปลดปลดปลอก
เอา
อันนี้มาปลดโซ่แล้วนะครับตอนนี้
อันนี้ง่าย ๆ นะครับ ไม่มีอะไรมาก เออ
เออ
ถ้าตัวเองหมุนไว้เนาะ
เหรอ อันนี้หมุนเองใช่ไหม
เขาใส่ได้ประมาณน่ะ
อ๋อเมื่อวานให้หมูใส่ใส่เป็นคนล็อกหวาวาเอง
จำด้วยว่ามันเวลาใส่มันแน่นหรือมัน
เอออยู่ล็อกไหนอยู่ล็อกไหน
หลวมขนาดไหน จำไว้
อ่ะเอาเอียงเอียงว่ะเอียงเอียงเออ
ถ้าเราไม่รู้เราก็เอาตัวยูล็อกไว้ตัวที่เราเคยใส่น่ะตัวไหนพอดี
เฮ้ยลืมแล้วเมื่อกี้นะแทนที่จะล็อกไว้นะ
อ้าว
เออไว้นั่นแหละ
พอพอไม่ต้องล็อกล็อกไว้นั่นแหละเอา
ไป
กระเด็นปื้
เออผูกกระเด็นไปว่าหนุนช้างไปแล้วควานอะไรปลดแล้วก็ช้างเดินไปกด
เปิดน้ำเร็วเอา
อ่ะเปิดน้ำเปิดน้ำไปไปอาบน้ำให้ก่อน จะได้เดินแบบสดชื่นสดชื่นนะครับ
เร็วดิ
อู้
เร็วดิเร็วดิ
เอาแค่ EP แรกนี้ก็
สลบ
หากระจายแล้วนะครับ ทุกท่าน
เอามาล้างช้างมาเอา
อ่าควานล้างช้างนะครับ ตอนนี้
เอานี่
ก่อนจะพาเดินเว้ย
โอ้ยล้างช้างกันแบบนี้
อืม
นี่
อืมไอ้ยะไอ้ยะ
กวัดดีๆกวัดมาอย่างนี้นี่เอาถ้าอย่างนั้นช้างช้า
อ่าเริ่มต้นก็ต้องสอนกัน
เอานี่อืม
ความรู้เต็มเลย
ได้ความรู้หรือยัง
ได้ความรู้ไหม คิดว่าจะเอาไปปฏิบัติ เป็นวิชาติดตัวได้ไหม
ได้ไหม
ไม่จะได้
ฮะ ได้ไหม
ไม่จะได้
น่าจะได้ครับ แต่ว่าทำได้ไหม
ไม่รู้
เฮ้ยตอนนี้อาจจะไม่รู้ โตไปมันก็จะ
เอานี่เอา
เอ๊ะวิชานี้
เย่
พ่อเคยสอนไว้แล้วนะ
นี่ นี่นี่นี่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ตรงไม่ตื่น
อืมบอกว่า
เอา
อ่านิ่ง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 วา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 เอาช่วยถู
นิ่งนิ่งเอา
อู้ตัวมันออกตัวมันออกชมพูชมพูแล้วตัวนั้น
เอาบ้าเอา โอ้ช้างเด็กเนาะ
ทำไม
เนาะนั่นเห็นไหมเห็นไหม
เร็ว
เห็นไหมหมูตรงนั้นเห็นไหม
นิ่งไว้นิ่ง
นี่มันถูนั่นน่ะ
นี่บอก
เออออกเป็นช้างแดงนะตัวหนึ่ง
เอาขึ้นมาใครจะขึ้น
ช่างเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งรออันนี้ก่อนอาบน้ำก่อน EP นี้ให้จบกับความฮาเมื่อกี้ก่อน รอดู EP หน้า
มามาเร็วก่อนมาล้างก่อนล้างก่อน
เอ้ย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 รอลุ้น
มา
EP หน้านะครับ ตอนนี้ดูคลึกครื้นอยู่ดูมีความสุข EP หน้าขึ้นขึ้นขาได้
ฮะ
EP หน้าต้องขึ้นขาให้ได้
เอา ดี
ขึ้นไม่ได้
เออเออเปียกมาทางนี้
เอ๊ะ มันขึ้นไม่ได้นะแม่
เออวาวายังโอ้โหขอกินน้ำก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
เอาลุกขึ้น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  ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน
แม่หมูกวางหมูขึ้นไม่ได้อะแม่
เอออาบน้ำรอรอ อืมกลัวทำไมเป็นควานช้างทำไมต้องกลัว
กลัวขึ้นไม่ได้
โอ้จะเป็นช้างแดงจริงๆด้วยนะหนูตัวเขาจะออกแดงๆแล้วตัว
ช้างแดงแบบไหน
ช้างเป็นออกสีแดงไงนั่น
เอา ส่งขาสูง
หายากใช่ไหม
สูง
ส่งขาส่งขาเออ
เอาเอาสูงสูงเออเอาสูง
อ่าให้หน่อย พ่อเขาฝึกไว้ก่อน
เออจำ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 เออส่งขาสูง
ไม่ใช่มันอื้อตื้นลงมาได้บ่
สูงสูงสูง เอาสูง
อืมพอเขาวอร์มไว้ให้แล้วนั่นเออหัดส่งขานั่น
สูงสูงสูง เออจำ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 เออเอาส่งขาสูง
แต่ว่าหมูอยู่ที่หมูนะหมูดีตัวขึ้นได้หรือเปล่า
สูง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  สูงสูง
มันไม่มีเชือก
เออ
มันไม่มีเชือกเออพ่อไม่มีเชือกคอให้อาหวาเลย
พ่อมีเชือกคอให้อาหวาไหม
นี่
มาผูกให้มันน้อย
อี
โอ้ย
โอ้ดูท่าคุณแม่น้อยสิทำไมยกขาค้างงั้น เยี่ยว เยี่ยวแล้วก็แบบว่า <laughs> ดูอ่ะอี
ดูดูดูอ่ะ
นางงามอ๋อทางนี้ พี่อ้อยจะมา
มา
ถามว่าว่าว่าไปไหนวะ ว่าจะได้ไปเดินเที่ยวตรงไหนนะ
อ้อยจะได้เดินไหมอ่ะ
นี่ พี่อ้อยกับพี่เทนเขาพาเดินทุกวันตอนเย็น
มามา
อ่ะอาบน้ำให้สะอาดสะอ้านก่อนครับ สุดโล
นิ่ง
ช้างแดง
ช้างแดงช้างแดง ช้างจะงาจะบานข้างหนึ่งแล้วนน
ถอยมา
ไหนจะไปไหน
มาถอยมา
ยังไม่ได้ขึ้นเลย
เอาวะหมอบลงไปพูด
มามาผักจุก
มามาจีน่าถอยมา
โอ้นนนนนนอ่ะ
มานี่เบอร์หน่อยใช่
EP นี้นะคะ ชอบเออเออกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ อยากให้เรา take care เข้ามาติดตาม EP หน้าต่อนะคะแล้วก็
มาแม่จีน่าเเบนมา
ห้ามพลาดคลิปใหม่ ๆ ของเรานะครับ จะสนุกสนานจะได้ความรู้
มา
มันจะได้ค่ะ
และจะได้ฮาได้ทุกอย่างได้ทุกอรรถรสนะครับ
มา
อยู่กับช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองแล้วก็
มาถอย หนึ่ง
จากคู่ใจพายวาว่า
ช้างคู่ใจ อ่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าว。